โปรแกรมจิต คำพูดทรงพลัง พูดกับตัวเองในทุกๆวัน เพื่อทำให้จิตใต้สำนึกของคุณจดจำแต่ถ้อยคำเชิงบวก ฟังได้ทั้งตอนเช้าและก่อนนอน เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ฉันเป็นคนโชคดี ฉันเป็นคนประสบความสำเร็จ ฉันทำอะไรก็สำเร็จได้อย่างง่ายดาย ฉันร่ำรวยมั่งคั่งขึ้นในทุกๆวัน ฉันเติบโตในทุกเศรษฐกิจ ฉันเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนที่ได้พบเห็นฉัน วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดสำหรับฉัน ฉันร่ำรวยมากขึ้นในทุกวัน ฉันมั่งคั่งในทุกๆด้านของชีวิต ฉันดึงดูดผู้คนดีๆ ทรัพย์สินเงินทอง ให้เข้ามาหาฉันในทุกวัน ฉันมีความสามารถ ฉันฉลาด ฉันยอดเยี่ยม ฉันเปิดรับโชคลาภแล้วในวันนี้ เงินทองหลั่งไหลเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดาย วันนี้ฉันเดินทางไปไหนก็ปลอดภัยราบรื่น ฉันเป็นคนหาเงินเก่ง เงินทองหาง่ายมากสำหรับฉัน ฉันยอดเยี่ยม ใครที่ได้พบเห็นฉัน คนนั้นโชคดี ฉันเป็นแรงบันดาลใจให้คนที่ได้พบเจอฉัน ฉันมีสมองและไอเดียผลิตเงินได้อย่างมากมาย ฉันอยู่ในโลกที่มั่งคั่งเหลือเฟือ โลกนี้มีสิ่งดีๆมากมายที่เพียงพอสำหรับทุกๆคน ฉันมีศักยภาพที่ยอดเยี่ยม ฉันเก่งและสุดยอด อาชีพการงานที่ฉันทำ ทำให้ฉันมีเงินเพิ่มขึ้นอย่างมากมาย ฉันอนุญาตให้ตัวฉันเองเป็นคนมั่งคั่งร่ำรวย ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดแต่เรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิต ฉันเป็นคนมีความสามารถและมีเสน่ห์ ฉันมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ฉันเป็นคนกล้าหาญ มีความมั่นใจในตัวเอง ฉันทำอะไรก็ประสบความสำเร็จโดยง่าย ฉันเจอแต่ลูกค้าที่ดีที่เป็นกัลยาณมิตร ฉันเป็นแม่เหล็ก ดึงดูดเงินทองเข้ามาหาฉันในทุกทิศทาง ฉันคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุดเสมอ เงินทองหลั่งไหลเข้ามาหาฉันตลอดเวลาจากทุกทิศทาง เงินทองเข้าบัญชีของฉันแม้ในยามหลับ ฉันเป็นคนรวย ฉันรักเงินและเงินก็รักฉัน ฉันคู่ควรกับสิ่งที่ดีเสมอ ฉันเห็นอย่างทะลุปรุโปร่งว่าฉันประสบความสำเร็จ ทุกๆวันฉันสร้างมูลค่าให้กับผู้อื่น และโลกให้รางวัลกับฉันเป็นความมั่งคั่งมหาศาล ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันเป็นสุดยอดคนระดับตำนาน ฉันเป็นนักผลิตไอเดียเงินล้าน หยิบจับสิ่งใดก็สร้างรายได้ให้กับฉันเสมอ ฉันมีจิตใจที่ยอดเยี่ยมทรงพลัง ทุกๆวันและทุกๆทาง ฉันเก่งขึ้นและดีขึ้น ฉันคือแม่เหล็กดึงดูดความเจริญรุ่งเรือง ฉันชื่นชมคนรวย เพราะฉันก็คือคนรวย เงินของฉันทำงานหนักให้กับฉัน ทำให้ฉันมีเงินมากขึ้น สมองอัจฉริยะของฉันสามารถคิดหาหนทางให้กับเรื่องราวต่างๆได้ง่าย ฉันเต็มใจเปิดรับเงินจำนวนมหาศาลเข้ามาในชีวิต ฉันมีสมองมหาเศรษฐี ฉันคู่ควรกับเงินร้อยล้าน ฉันดึงดูดโชคลาภในทุกวัน ฉันสวยจากภายในสู่ภายนอก ฉันเป็นคนโชคดีด้านการเงิน ฉันมีสมองเศรษฐี วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดสำหรับฉัน ฉันมีคนรักและครอบครัวที่ยอดเยี่ยม ฉันมั่งคั่งร่ำรวย ฉันพูดจาไพเราะและฉันเป็นคนมีเสน่ห์ ทุกๆเช้าฉันตื่นขึ้นมาพร้อมความรู้สึกมั่นใจและเต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง ฉันมีครอบครัวที่แสนอบอุ่น ฉันคู่ควรกับลูกค้าดีๆ ปีนี้เป็นปีทองสำหรับฉัน ฉันหยิบจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทองได้ง่าย ฉันทำธุรกิจอะไรก็ประสบความสำเร็จ ฉันสมควรแล้วที่จะร่ำรวย เพราะฉันสร้างคุณค่าให้กับผู้อื่น ฉันขอบคุณทุกๆวัน ทุกวันเป็นวันที่ดีที่สุดและเป็นวันโชคดีของฉันเสมอ ฉันขอบคุณเงินทองที่ฉันมีอยู่ในตอนนี้ และเงินทองที่กำลังเดินทางมาหาฉันอีกมากมายมหาศาล ฉันขอบคุณที่ฉันเลือกที่จะพัฒนาตนเองและตอบรับโอกาสใหม่ๆเสมอ ฉันดึงดูดโชคลาภในทุกทิศทาง ฉันร่ำรวยจากการสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับผู้อื่น ฉันได้รับเงินทองมากกว่าที่ฉันคิดไว้เสมอ ฉันเป็นคนยิ้มง่าย อารมณ์ดี ใครได้พบเห็นฉันจะได้รับพลังงานดีๆจากฉันเสมอ ฉันมีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บตลอดชาติ ฉันมีเงินมากมายที่จะจ่ายให้ความสุขที่ฉันต้องการ สมองของฉันผลิตไอเดียเงินล้านได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ฉันอนุญาตให้ตัวฉันเองเป็นคนมั่งคั่งร่ำรวย ฉันเป็นคนโชคดีด้านการเงิน เงินทองมากมายเดินมาทางมาหาฉันจากทุกทิศทาง ฉันมีวาจาประกาศสิทธิ์ คำพูดของฉันเป็นจริงเสมอในด้านที่ดีทุกทาง ฉันเสกสร้างชีวิตใหม่ด้วยตัวของฉันเอง ฉันออกแบบชีวิตด้วยตัวของฉันเอง ฉันขอบคุณสมองของฉันที่ผลิตไอเดียให้กับฉัน ฉันเปล่งประกายในทุกที่ที่ฉันไป ฉันรวยในทุกเศรษฐกิจเพราะฉันมีสมองเศรษฐี ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินและลูกค้าที่ยอดเยี่ยม ธุรกิจของฉันสร้างกำไรให้กับฉันอย่างมหาศาล ฉันเรียนรู้ที่จะรักตัวเอง และฉันเป็นนักลงมือทำ ฉันรักและศรัทธาในคนที่ฉันเป็นเสมอ ฉันออกแบบความร่ำรวยของฉันเอง ฉันคือผู้สร้างและลิขิตชีวิตของฉัน ฉันชื่นชมคนรวย เพราะฉันก็คือคนรวย ฉันตั้งใจรวย และฉันรักเงินและเงินก็รักฉัน ฉันอนุญาตให้ตัวฉันเป็นคนมั่งคั่ง ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันเป็นผู้ให้ได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ฉันจ่ายให้กับความสะดวกสบายในชีวิต ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันได้ดูแลครอบครัวและตอบแทนบุพการีและผู้มีพระคุณของฉัน ฉันเปิดรับโชคลาภ ข่าวดี เงินทองมากมายแบบสบายๆ ฉันเกิดมาเพื่อเปลี่ยนแปลงฐานะด้านดีให้กับครอบครัว ฉันคือคนที่พ่อแม่และตัวฉันเองภูมิใจในตัวเองมาก ฉันขอบคุณที่ฉันเชื่อมั่นในสิ่งที่จักรวาลส่งมาให้ ฉันรู้อย่างแน่นอนอยู่แล้วว่าฉันคือคนประสบความสำเร็จ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ